ไปเบิ่งเรื่องของการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุกันต่อค่ะ กรมธนารักษ์นะคะได้เดินหน้ามอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์เพื่อที่อยู่อาศัยและเพื่อการเกษตรให้กับราษฎรในพื้นที่อำเภอหนองวัวซอ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ สองร้อยสี่สิบสาม สัญญา รวมพื้นที่ทั้งเบิดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ค่ะ อยู่ที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีซอยวาการกระทรวงการคลังเป็นประธานมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุแปลงอดหนึ่งแปดหนึ่งหกบางส่วนจังหวัดอุดรธานีตามโครงการธนารักษ์เอื้อราษฎร์เป็นการดำเนินโครงการต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่อดหนึ่งแปดหนึ่งหกบางส่วนตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีเพื่อที่อยู่อาศัยและเพื่อการเกษตร สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ รวม สองร้อยสี่สิบสาม สัญญา เนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ สองงาน หกสิบหก ตารางวา แบ่งเป็นที่อยู่อาศัย ยี่สิบเก้า ไร่ ยี่สิบเก้า สัญญา เนื้อที่ แปด ไร่ เจ็ดสิบ ตารางวา และที่เพื่อการเกษตร หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ไร่ สองร้อยสิบสี่ สัญญา เนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบหก ตารางวาค่ะ
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้กล่าวว่ากระทรวงการคลังมีเจตนารมณ์ในการบริหารจัดการที่ราชพัสดุให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดและตระหนักถึงนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้แก่ราษฎรค่ะจึงให้กรมธนารักษ์ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังที่มีภารกิจหน้าที่ปกครองดูแลและบำรุงรักษาที่ราชพัสดุที่นำ ที่นำที่ราชพัสดุซึ่งอยู่ในความครอบครองของส่วนราชการต่างๆค่ะที่บ่ได้ใช้ประโยชน์ในราชการมาสนับสนุนการดำเนินโครงการของรัฐบาลในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้แก่ประชาชนค่ะทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้แก่ประชาชนภายใต้โครงการธนารักษ์เอื้อรัฐ อย่างต่อเนื่องโดยตั้งเป้าหมายในการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้แก่ประชาชนบ่น้อยกว่า ห้าพันห้าสิบห้า รายค่ะ
ค่ะ ซึ่งหม้องนี้เพิ่นก็สิได้ใช้ในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่เพื่อเฮ็ดการเกษตรพร้อม
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ